สวัสดีครับพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ คลิปนี้ผมก็สิเอาสูตรจับคู่ครับ สูตรจับคู่บนล่าง ไม่พี่น้องมึงครับ เอาไปพิจารณากันในวันที่สอง เดือนห้า สองห้าหกเจ็ดครับ พี่น้องมักตามสูตรของผมก็ตามครับบ่มักกะผ่านเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ ฝากคำเตือนครับ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณ หาตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ในงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับ เอฟ ซี ของไม้ครับ ก็กดติดตามไว้ครับ ช่องจารย์ป่องสูตรคำนวณครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน วันนี้มาเข้าสู่การทำสูตรเลยครับ สูตรนี้ผมสิเฮ็ดเป็นสองสูตรครับ วิธีวิธีหาตัวเลข สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่งครับเป็นสูตรที่หนึ่ง สูตรหาตัวเลข ก็คือใส่ หลักร้อยครับ หลักร้อยบน บวก หลักหน่วยบน แล้วก็บวก แปด คงที่ ห้าบวกแปด ได้สิบสามครับ เอาสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ดครับ เอาหนึ่งครับ <coughs> วันนี้เดินแต้มให้ได้ห้าหลักครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เอามาชนกับ <coughs> สูตรเลขล็อกครับ ก็คือเป็นเลขคงที่ครับ เลขคงที่ คงที่ นั่นคือเลขตัวนี้ครับเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด นี่ครับ ในหกตัวนี่มาสูงวดครับ บ่ตัวหนึ่งกับสองตัว บางเที่ยก็มานำกันครับ อย่างงวดที่แล้วมาเก็ตครับล่าง ล่างมาเก็ต แบบนี้ เอาส้นกันครับมันส้นกันตัวใด มันส้นกันอยู่ที่หนึ่ง สอง ห้า เนี่ยครับ หนึ่งสองห้า นี่เป็นเด่นแหละครับนี่เด่นสามตัว มาแน่ไม่บนก็ล่างครับสามตัวนี้ บางทีอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างก็ได้ครับ แบบนี้เสียไปจับคู่กับตัวใด จับคู่กับตัวนี้ครับเป็นเลขคงที่เช่นเดิมครับ คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามหก เก้า อันนี้ก็เป็นเลขคงที่ที่เขาดีขึ้นครับ ในแต่ละงวด งวดวังหันเขาเกตครับนี่ เข้าเกต วิธีจับคู่วันนี้ครับ หนึ่งสองห้า หนึ่งกับสองนี่ มันส้นกันครับ กับตัวนี้ตัดถิ่มไปเลยครับ หนึ่งกับสอง วันนี้ก็จับตัวที่หรือมันเหลือเลยครับ จะได้ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า เมื่อเขาจับคู่กันแล้วครับ กสิมีเด่น มาตัดครับ เด่นกันนะคือเป็นเลขล็อกครับ เลขล็อก เป็นสูตรเลขล็อกครับ คือสูตรนี้ครับสูตรเลขล็อก สูตรที่หนึ่งครับสูตรเลขล็อกสูตรที่หนึ่งสิมีสองสูตรครับ ในแต่ละงวด สูตรนี้คือใส่หลักพันครับ ใช้หลักพัน หลักพัน เทียบล็อก งวดนี้หลักพันคืออย่างครับหลักพันคือสามครับ ก็มาเบิ่งล็อกสามครับ นี่ครับล็อกสาม ได้ตัวใดครับล็อกสามได้หกเจ็ดแปด หก เจ็ดแปด ก็มาตัดชุดที่จับคู่ไว้ครับ หก เจ็ดบ่มีครับแปดบ่มีครับ นี่ได้สามตัวแขนๆครับ บางงวดก็ตัดได้หลายบางงวดก็ตัดได้หน่อยครับ บัดนี้สูตรที่สองครับล็อกสูตรที่สอง ล็อกสูตรที่สอง ล็อกสูตรนี้ใส่ สิบบน บวก ร้อยบน ได้เท่าใดก็ไปเมืองล็อกนั่นครับ สิบงวดนี้ สิบบน คือเก้าครับ ร้อยบนคือห้า บวกกันได้สิบสี่ครับ กับเมืองล็อกสี่ นี่ครับล็อกสี่ ได้หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยครับ นี่ตามนี้ครับ มาบ่มากับบ่ฮู้คือกันเฮ็ดตามสูตรครับ ถ้ามาก็ดีไปครับถ้าบ่มาก็ขอโทษขออภัย ไว้ล่วงหน้า แบบนี้ เพื่อตัดให้มันได้น้อยตัวที่สุด ก็คือ ตัดบนตัดล่างครับ งวดนี้ สำหรับเด่นล่าง ผมก็ลงไปให้แล้ว เด่นล่าง ผมลงไปให้แล้ว อยู่ใส่วันนี้ เนี่ยครับเด่นล่าง งวดนี้ได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด ก็มาตัด มาตัดนี่ครับที่จับคู่ไว้ที่วงกลมไว้นี่ครับ ห้าหกเจ็ด เด่นล่าง ห้าหกเจ็ด ห้า ห้าศูนย์ มีตัวเดียว หก หนึ่งหกสองหกห้าหก นะห้าหก นี่สำหรับล่าง ห้าศูนย์ หนึ่งหกสองหกห้าหก วันนี้เด่นบน เด่นบน เด่นบนได้หกกับหนึ่ง นี่ครับเด่นบน งวดที่แล้วเข้าแปดครับเดี๋ยว มาแปด งวดนี้ได้หกกับหนึ่ง หก หกก็หนึ่งหก สองหก ห้าหก หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหกก็ไปแล้วหนึ่งเก้า เนี่ยครับ ได้ตามนี้ อันนี้ล่าง อันนี้บน วันนี้ เพื่อตัดให้มันเหลือหน่อยตัว ก็คือให้เอา สูตร แต้มสูงมาตัดครับ งวดนี้มันแต้มสูง ถ้า เอฟ ซี เก่าๆคงสิจำได้ครับสูตรแต้มสูง นี่ครับ เอาสามตัวบนกับสองตัวล่างนี่ ให้พี่น้องเมืองตัวใดมันแต้มสูงกว่ากัน ก็มีเก้าครับสูงกว่าหมู่ เก้ามัน มันสิได้ตัวนี้ครับ ศูนย์สามหก ถ้ามันเดิน มันสิมาในสามตัวนี่แหละครับถ้ามันเดินต่อแต่งวดที่แล้วมันบ่เข้าครับ งวดที่แล้วก็ได้เก้าคือกัน ได้ศูนย์สามหก แต่ว่าถ้างวดนี้มันเดินมันก็สิได้ตัวนี้ครับศูนย์สามหก ศูนย์ สาม หก สองห้ามาตรใส่ สองหก ศูนย์ สามไม่มีหก ครับ พี่น้องมากระจัดครับบ่มากระพาน งวดที่แล้วมันเข้าเกตเก้าครับงวดนี้ งวดที่แล้ว อ่ะถ้าพี่น้องมัก กระจัดครับบ่มักกระพานครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ จังหวะนี้ผมให้เน้นไปที่หก หก หก หกบนหกล่างเลยครับ นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ